มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาทุติยวรรค นามรูปปฏิสันธิคหณปัญหาที่6ถามว่า ทำสิ่งไรให้สัตว์โลกถือเอาซึ่งปฏิสนธิ ราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามอรรถปริศนาอื่นไปอีกเล่าว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านาคเสน กิงปฏิสันธิยติ ทำสิ่งไรให้สัตว์โลกปฏิสนธิเกิดมา นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรวิสัชนาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ สัตว์โลกที่เกิดมานี้ นามรูปให้ปฏิสนธิขอถวายพระพรพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการซักว่า นามรูปนี้แต่งให้สัตว์ปฏิสนธิประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่าหาไม่ได้ มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ สัตว์โลกหญิงชายเกิดมาในโลกนี้ กระทำกรรมคือกุศลกรรมและอกุศลกรรม คือกระทำบาปบุญ อิมินานามรูเปนะ ด้วยนามรูปนี้ บุญสิ่งนั้น กรรมสิ่งนั้น ให้สัตว์มนุษย์หญิงชายนั้นปฏิสนธิเป็นนามรูปอันอื่น อย่างนี้แหละเรียกว่านามรูปให้ปฏิสนธิขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า ถ้าบุคคลไม่ได้เกิดด้วยนามรูปนี้ และเกิดด้วยบุญและบาปที่กระทำไว้ในนามรูปนี้แล้ว ผู้นั้น จะพ้นจากบาปกรรมหรือไม่ พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ ถ้าว่าไม่เกิดแล้ว ผู้นั้นก็พ้นจากบาปจากกรรมถ้าว่ายังจะเกิดไปอีกแล้ว จะได้พ้นบาปกรรมหาไม่ได้ขอถวายพระพรพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่ง ไปลักผลมะม่วงของเขามา ส่วนว่าเจ้าของมะม่วงนั้น จับบุรุษโจรนั้นได้ จึงเอาตัวไปทูลกับสมเด็จบรมกษัตริย์ว่าโจรนี้ลักมะม่วงเกล้ากระหม่อมฉัน โจรนั้นก็ทูลบ้างว่า ขอพระราชทาน เกล้ากระหม่อมฉันจะได้ลักหาไม่ได้ มะม่วงเจ้าของนี้ เมื่อแรกปลูกนั้นอย่างอื่น ปลูกไว้เมื่อเป็นต้นมีผลออกเป็นอย่างอื่นไป เกล้ากระหม่อมฉันก็เก็บเอามา จะได้ลักลูกมะม่วงที่บุรุษผู้นี้ปลูกหาไม่ได้ และบุรุษโจรนั้นให้การเป็นสำนวนดังนี้ จะพ้นโทษหรือประการใดขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสว่า บุรุษโจรนั้นให้การเป็นสำนวนดังนั้น จะได้พ้นตัวหาไม่ได้ คงจะต้องปรับไหมเป็นแท้พระนาคเสนจึงถามว่า เหตุไฉนจึงต้องปรับเล่า พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า มะม่วงเขาปลูกไว้จนมีผล บุรุษโจรรับว่าไปเอาผลมะม่วงนั้นมาแล้ว ให้การเป็นสำนวนว่า บุรุษเจ้าของปลูกไว้ก็จริง ก็แต่ผลมะม่วงเดิมนั้นไม่ได้ลัก ที่ข้าเอามานี้ผลมะม่วงเป็นต้นเกิดขึ้นมาใหม่ต่างหาก เป็นผลมะม่วงอื่น มิใช่ผลมะม่วงเดิมข้าเอามานี้ผลมะม่วงใหม่ บุรุษโจรให้การฉนี้ ก็เป็นอันรับในคำหา ซึ่งผลมะม่วงที่โจรลักมา ก็เกิดแต่ผลมะม่วงเดิม เหตุกรณีแหละ ควรจะลงโทษปรับไหมแก่โจรนั้น พระนาคเสนจึงว่า ความนี้ฉันใด มนุษย์หญิงชายกระทำบาปกรรมสิ่งไรด้วยนามรูปในปัจจุบันชาตินี้ ครั้นกระทำกาลกิริยาตายไปในปรโลก เกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมอื่น จะได้พ้นไปจากบาปกรรมหาไม่ได้ เปรียบดังโจรลักอัมพผลนั้น ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้ประหลาดกว่านี้ พระนาคเสนมีเถระวาจาอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่ง ไปลักเกี่ยวข้าวสาลีในนาเขา เจ้าของเขาจับตัวได้ จึงเอาตัวไปกราบทูลแก่บรมกษัตริย์ว่า บุรุษผู้นี้เป็นโจร ลักข้าวสาลีในนา บุรุษโจรจึงทูลว่า ข้าวสาลีซึ่งบุรุษผู้นี้ปลูกหว่านลงไว้ ข้าพระพุทธเจ้ามิได้ลัก นี่ข้าพระพุทธเจ้าเอารวงข้าวสาลีอันเกิดต่อมาต่างหาก นี่แหละบพิตรพระราชสมภาร เมื่อโจรนั้นให้การฉนี้ โทษจะมีแก่โจรนั้นหรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า โทษปรับไหมคงจะมี พระนาคเสนจึงซักว่า โทษปรับไหมมีด้วยเหตุอย่างไร พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า ข้าวเขาหว่านไว้มีเมล็ดรวงขึ้น โจรนั้นไปลักเอารวงข้าวนั้นมาแล้ว กลับว่ารวงข้าวนั้นไม่ใช่ของบุรุษเจ้าของข้าว บุรุษเจ้าของข้าวนั้นหว่านลงไปก็เป็นต้นเป็นลำกลายเป็นอื่นไป ซึ่งโจรให้การต้องในคำหาดังนี้ เหตุกรณีโยมจึงว่า โจรนั้นไม่พ้นโทษปรับไหม พระนาคเสนจึงว่า ความเปรียบเทียบนี้ฉันใดก็ดี บพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ มนุษย์ชายหญิงซึ่งเกิดมาเป็นรูปธรรมนามธรรม กระทำบาปกรรมไว้ในชาตินี้ จะมีรูปธรรมนามธรรมไปชาติหน้า เป็นรูปธรรมนามธรรมอื่น จะพ้นจากบาปกรรมหาไม่ได้ อุปมาเหมือนโจรไปลักข้าวเขาแล้ว กลับว่าเอาข้าวอื่นมา มิได้พ้นโทษปรับไหมฉะนั้น อันหนึ่งเล่า เปรียบดังบุรุษผู้หนึ่ง ไปลักตัดอ้อยเขา บุรุษเจ้าของจับตัวได้ จึงมัดเอาตัวเข้าไปกราบทูลแก่พระมหากษัตริย์ว่า โจรคนนี้ลักอ้อยกระหม่อมฉัน โจรนั้นก็ทูลบ้างว่า ขอพระราชทาน เดิมบุรุษผู้นี้ เอายอดอ้อยมาปลูกไว้ ยอดอ้อยก็แตกหน่อกอใบ เป็นต้นลำเป็นอันอื่นไป และข้าพระพุทธเจ้า จะได้ลักอ้อยเดิมแรกปลูกหาไม่ได้ อ้อยนี้กลายไป ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้เอาอ้อยอื่นมา นี่แหละมหาบพิตร คำโจรทูลให้การฉนี้ จะมีโทษปรับไหมหรือหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละราช จึงตรัสว่า คงจะมีโทษปรับไหมเป็นแท้ พระนาคเสนจึงซักถามว่า เหตุไฉนบพิตรพระราชสมภาร พระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสว่า อ๋อ เพราะว่าให้การต้องในคำหา และโจรแก้ว่าอ้อยนั้นเป็นอ้อยอื่น อ้อยเดิมนั้นเป็นขึ้นกลายเป็นอ้อยอื่น อ้อยเดิมนั้นตัวหาได้ลักไม่ และให้การกรณีจะพ้นตัวหาไม่ได้ ไปลักอ้อยของเขามาแล้วว่าข้าเอาอ้อยอื่นมา จะได้พ้นโทษหาไม่ได้นะพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนจึงว่าเล่าว่า ซึ่งบุคคลกระทำบาปกรรมไว้ชาตินี้ก็เหมือนกัน กรรมคงจะตามตนไป ถึงจะเกิดในโลกเบื้องหน้า เป็นรูปธรรมนามธรรมอื่น จะได้พ้นจากบาปกรรมหาไม่ได้ ดุจบุรุษโจรลักอ้อยเขามาแล้วกลับว่าอ้อยอื่นมิได้พ้นจากโทษนั้น อันหนึ่ง ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่งนั้น เหมันตะเกกาเล ฤดูนั้นเป็นเหมันตะฤดู หนาวกลางหาวหมอกลงนี่กระไร บุรุษผู้นั้น จึงเอาไฟมาก่อกองขึ้นผิง แล้วทิ้งไว้ไม่ได้ดับเสีย ไฟนั้นก็ลามเลียไหม้ใบไม้และหญ้า ลามมาไหม้ข้าวในนาเสียหลายกอง เคตะสามิโก ฝ่ายเจ้าของนารู้ว่า บุรุษนั้นเป็นต้นไฟ จึงจับเอาบุรุษนั้นเข้าไปกราบทูลแด่บรมกษัตริย์ว่า บุรุษผู้นี้แหละ เผาข้าวในนากระหม่อมฉัน บุรุษต้นไฟนั้นก็ทูลให้การว่า กระหม่อมฉันจะได้เผานานายคนนี้หาไม่ได้ เดิมกระหม่อมฉัน กองไฟผิงแล้วทิ้งไว้ ไฟนี้ก็ลามไปไหม้ใบหญ้า กลายมาเป็นไฟอื่น จะได้เป็นไฟที่กองผิงหาไม่ได้ นี่แหละ เมื่อบุรุษต้นไฟให้การฉะนี้ จะมีโทษหรือหาไม่ได้สมเด็จพระเจ้ามิลินปินสาครราชประภาสว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โจรให้การฉะนี้เล่า จะพ้นผิดหาไม่ได้ ขอถวายพระพรเหตุไร อ้อเหตุว่าบุรุษนั้นเป็นต้นไฟ ชั้นใดก็ดีมหาบพิตรผู้ประเสริฐ บุคคลเกิดมาเป็นรูปธรรมนามธรรม ได้กระทำบาปกรรมไว้ ครั้นสิ้นชีวิตดับจิตไปเกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมอื่นไป จะได้พ้นจากบาปกรรมที่ตนกระทำหาไม่ได้มีอุปมาเหมือนบุรุษต้นไฟ อันมิได้พ้นโทษนั้น ขอบพิตรจงทราบในพระบวรราชสันดานด้วยประการฉนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า โยมยังไม่สิ้นวิมติสงสัย นิมนต์ผู้เป็นเจ้าอุปมาให้ยิ่งขึ้นอีกก่อน ฝ่ายพระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร โกจิเทวะปุริโส เปรียบดุจบุรุษผู้หนึ่ง จุดซึ่งประทีปเข้าไปรับประทานอาหารที่โรงร้านของอาตมา ครั้นบริโภคอาหารแล้ว ก็คมนาการไป ส่วนว่าไฟประทีปนั้นก็ไหม้หญ้าลามไปไหม้ฝาเรือนอันหนึ่ง เปลวไฟก็ทะลึ่งลุกลามไหม้ซึ่งเรือนน้อยเรือนใหญ่ ทีนั้นก็ไหม้ไปทั้งบ้านทั้งนครชาวบ้านจึงพากันมาเอาตัวบุรุษต้นไฟนั้นไปตามอาชญาไฟ บุรุษผู้นั้นจึงว่า ไฟที่ไหม้บ้านนี้ไฟไหม้หญ้าดอก ไม่ใช่ไฟประทีปของข้าที่จุดไว้ เมื่อบุรุษต้นไฟให้การฉนี้ จะไม่มีโทษหรือบพิตรพระราชสมภารพระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสว่า บุรุษที่ตามประทีปต้นไฟให้การนั้น จะให้พ้นโทษหาไม่ได้ พระนาคเสนถวายพระพรว่า ฉันใดก็ดี บุคคลที่เกิดมาเป็นรูปธรรมนามธรรมนี้ กระทำบาปไว้ ครั้นเมื่อตายไป นามรูปนี้จะวิปริตแปรปรวนไปเป็นนามรูปอื่น คือจะไปปฏิสนธิเกิดใหม่แล้วจะเกิดต่อไปอีกก็ดี จะได้พ้นจากบาปกรรมหาไม่ได้ดุจบุรุษจุดประทีปรับประทานอาหารให้ไฟไหม้บ้านนั้น ขอบพิตรพระราชสมภาร จงทราบในพระบวรสันดานด้วยประการฉนี้ พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าอุปมานี้ โยมยังวิมติสงสัยอยู่ นิมนต์กระทำอุปมาให้ยิ่งไปกว่านี้พระนาคเสนจึงมีวาจาถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจบุรุษผู้หนึ่ง จะมีภรรยา บุรุษผู้นั้นพอใจนางกุมารีเด็กน้อยผู้หนึ่ง จึงให้คนติดสอยเข้าไปขอต่อบิดามารดากุมารีนั้น บิดามารดากุมารีนั้นเห็นว่า บุรุษผู้นั้นมีอัธยาศัยดีก็ยินยอมยกให้บุรุษนั้น สุงกังทัตวา บุรุษผู้นั้นได้ให้ขันหมากมั่นแล้ว ตัวนั้นก็ลาไปสู่สถานประเทศอันไกล อปเรนะสมเยนะ ครั้นสมัยกาลนานมา ส่วนว่า นางกุมารีนั้น ก็เจริญรุ่นขึ้นมา บิดามารดาจึงยกให้มีสามีอื่น กระทำการวิวาหะมงคล มีขันหมากรากพลูอยู่ด้วยกัน อิดโรอาคันตวา สามีเดิมจึงมาว่ากับบุรุษสามีทีหลังว่า ท่านนี้พาภรรยาเราไปข้างไหน บุรุษสามีใหม่ เอวังวัฏยะจึงว่า ท่านมาขอกุมารีนี้เมื่อน้อย ท่านก็เป็นสามีนางกุมารีนี้เมื่อน้อยนั้น บัดนี้ นางกุมารีนี้มิได้เป็นภรรยาท่าน ด้วยนางกุมารีนี้ มีวัยวัฒนาการรุ่นเป็นสาวใหญ่เป็นอื่นไป พ้นไปจากภรรยาท่าน เราจึงมาขอต่อบิดามารดา บิดามารดายกให้แก่เรา สุงกังทัตตวา เราก็ได้ให้ขันหมากรากพลูแก่บิดามารดา บิดามารดาก็กระทำการวิวาหะมงคลให้อยู่กินด้วยกัน นางกุมารีนี้ จะได้เป็นภรรยาท่านหาไม่ได้ ถ้าว่าสามีเดิมกับสามีใหม่จะเป็นความกันไป ใครจะแพ้ใครจะชนะขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรมีสุนทรวาจาตรัสว่า สามีใหม่นั้นแพ้แหละพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงถามเล่าว่า สามีใหม่จะปราชัยแก่สามีเก่าด้วยเหตุไรเล่า อ้อผู้เป็นเจ้า สามีเก่าเขาได้มามั่นขันหมากรากพลูสู่ขอบิดามารดาหญิง บิดามารดาหญิงได้ยอมยกให้ยกปันกันก่อน ถึงว่าจะยังไม่สังวาสด้วยกันก็ดี กฎหมายท่านว่าเป็นกรรมสิทธิ์อยู่กับผู้นั้น เหตุด้วยบิดามารดายกให้ และสามีใหม่ ชอบจะให้ปรับไหม อันหนึ่งและคำสามีใหม่ซึ่งจะติดใจว่า นางกุมารีนั้นโตใหญ่เป็นอื่นไป และจะมีคำติดใจ ให้ใส่บทหารือบทจะได้ขึ้นหาไม่ได้ คงจะต้องปรับไหมชายนั้นโสด เหมือนโทษผิดภรรยาท่าน นี่แหละบพิตรพระราชสมภาร ซึ่งคำสามีใหม่ให้การว่า เดิมนางกุมารีนี้ยังน้อยอยู่ ครั้นเติบโตใหญ่ก็เป็นอื่นไป และสามีใหม่ให้การชนีโสด โทษไม่พ้นตัวฉันใด บุคคลกระทำบาปกรรมในนามรูปที่เกิดมานี้ ถึงจะใกล้ตาย รูปธรรมนามธรรมจะแปรปรวนเป็นอนิจจังอันยังจะเป็นอื่นไป จะปฏิสนธิเกิดใหม่ รูปธรรมนามธรรมเป็นอื่นไปแล้ว บาปกรรมที่ทำไว้ จะได้พ้นหาไม่ได้ เมื่อเราท่านทั้งหลายยังมิลุล่วงเข้าสู่ศิวาลัยไปนิพพานเมื่อใด ผู้ที่ทำบาปกรรมไว้นั้น จะนิราชคลาดแคล้วแล้วกันไปหาไม่ได้ มีอุปมาเหมือนนางกุมารีน้อย ถึงจะมีรูปร่างรุ่นราวเป็นสาวใหญ่อย่างไรก็ดี ที่จะพ้นสามีเดิมไปหาไม่ได้ ขอบพิตรพระราชสมภาร จงทราบในพระราชบวรสันดานด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า อาราธนานิมนต์พระผู้เป็นเจ้า อุปมาอุปไมยให้พินโยภาวะยิ่งขึ้นไป ให้โยมสิ้นสงสัยก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรอุปมาว่า โกจิเทวะปุริโส ยังมีบุรุษผู้หนึ่งไปซื้อน้ำนมโคกับนายโคบาล นายโคบาลก็ตวงน้ำนมใส่หม้อให้กับบุรุษผู้นั้น บุรุษผู้นั้นจึงเอาหม้อน้ำนมฝากนายโคบาลไว้ แล้วก็ไปทำการอื่นทิ้งไว้คืนหนึ่งจึงกลับมา ส่วนว่าน้ำนม ครั้นล่วงเวลาค้างราตรี ต้องแสงพระสุริสีสายก็กลับกลายเป็นทัทิไป ครั้นบุรุษผู้นั้นรำลึกขึ้นได้ จึงไปสู่สำนักนายโคบาล จึงว่ากับนายโคบาลว่า ข้ามาหาท่าน จะเอาของที่ฝากไว้ ตังทัสสยะ นายโคบาลจึงว่า ท่านนี้ลืมไปหรืออย่างไร ว่าแล้วก็ส่งหม้อน้ำนมนั้นให้ อิตโรเอวังวัทยะ บุรุษผู้นั้นจึงว่าแก่นายโคบาลว่า วานนี้ ท่านตวงน้ำนมโคให้แก่เรา เราฝากท่านไว้ ก็เหตุไฉนท่านจึงเอาทัทิมาให้แก่เรา เราไม่เอา นายโคบาลว่า เราจะได้เอาทัทิอื่นให้ท่านหาไม่ได้ ทัทินี้ใช่อื่น คือน้ำนมนั่นแหละ ค้างอยู่เป็นคืนหนึ่งแล้วก็กลายเป็นทัทิไป บุรุษผู้นั้นไม่เอา นี่แหละบพิตรพระราชสมภารเจ้า คำคนทั้งสองที่วิวาทกันฉะนี้ จะจริงข้างใคร พระเจ้ากรุงมิลินปินธรณีจึงตรัสวินิจฉัยว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า คำคนทั้งสองซึ่งวิวาทกันนี้ จริงข้างนายโคบาล พระนาคเสนจึงว่า ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เป็นเหตุไฉนเล่า จึงจริงข้างคำนายโคบาล พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า บุรุษผู้นั้นลืมน้ำนมไว้ค้างคืน น้ำนมนั้นก็กลายเป็นอื่นไป จะเป็นทัทิอื่นหาไม่ได้ น้ำนมนั่นแหละ กลายเป็นทัทินะพระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนถวายพระพรว่า น้ำนมนี้กลายเป็นอื่นฉันใดก็ดี รูปธรรมนามธรรมนี้ของสัตว์ผู้ใด มรณันติกัง เมื่อใกล้ตายกลายเป็นอื่น ถึงจะจุติเกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมอันอื่นก็ดีแล้วจะจุติปฏิสนธิต่อไปอีกเท่าใดก็ดี จะได้พ้นจากบาปกรรมที่ตนกระทำไว้แต่นามรูปเดิมหาไม่ได้ เหตุว่า นามรูปเดิมนั้นถึงจะเป็นอื่นไป จะเป็นมนุษย์เดรัจฉานประการใดก็ดี นามรูปเดิมนั้น เปรียบดุจน้ำนมนางโคค้างคืนกลายเป็นอื่นเป็นอื่นไป คือเป็นสัปปินวนิทธิไป ก็อาศัยน้ำนมนางโคนั้นแปลกลับกลายไป ขอบพิตรจงทราบพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินธรณีพระองค์ ได้ทรงฟังอุปมานี้ มีพระราชโองการตรัสว่าสาธุสะ พระผู้เป็นเจ้าว่านี้สมควรแล้ว นามรูปะปฏิสันธิคหณปัญหาเป็นคำรบหก จบเท่านี้